สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวง่ายๆบายก้อยค่ะ วันนี้จะพาทำขนมเทียน แป้งข้าวเหนียวดำ ไส้ถั่วไข่เค็มนะคะ เรามาลองเปิดดูกันเลยค่ะว่าจะน่ากินแค่ไหน นี่ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เรามาลองผ่าข้างในดูค่ะว่า จะเป็นยังไง นี่ข้างในก็จะไส้แน่นๆ ไข่แดงเค็มทั้งลูกแบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงคะ น่ากินไหมคะทุกคน จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องนำถั่วเขียวเลาะเปลือก มาชั่งให้ได้น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำไปล้างหลายๆน้ำค่ะ จนน้ำใสแล้วแช่ทิ้งไว้ สี่ ชั่วโมง หรือว่าแช่ข้ามคืนนะคะ แล้วเราก็นำไปล้างทำความสะอาด พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็นำมาใส่ซึ้งนึ่งรองด้วยผ้าขาวบาง ชุบน้ำหมาดๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ทำรูช่องว่างให้ไอน้ำขึ้นมาค่ะ จะทำให้สุกได้ทั่วถึงและสุกง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็นำมานึ่งได้เลยค่ะ ใส่น้ำหนึ่งส่วนสามของหม้อนะคะ ใช้ไฟแรงค่ะ เราจะทำการนึ่งถั่วเขียวเลาะเปลือกของเราประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าถั่วจะสุกนะคะ เราก็เปิดดูค่ะ เช็คดูว่าสุกหรือยัง นี่ถั่วของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เราก็ตักพักใส่ชามไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำถั่วไปปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นใช้ครกตำได้ทยอยตำทีละช้อนได้ค่ะ แล้วก็ปั่นจนละเอียดแบบนี้เลย จากนั้นเราก็พักไว้ก่อน ไปเตรียมเครื่องมาผัดไส้เลยค่ะ เครื่องของเราก็จะมีถั่วเขียว น้ำตาลมะพร้าว หอมแดงซอย น้ำเปล่า เกลือ น้ำมันถั่วเหลือง พริกไทยป่นนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันถั่วเหลือง ตามด้วยหอมแดงซอย ผัดให้หอมให้เหลืองดีเลยค่ะ ตามด้วยถั่วเขียวที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ผัดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่า แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับน้ำตาลนะคะ จากนั้นเราก็ผัดให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่พริกไทยป่นแล้วก็เนยเทียม เนยเทียมจะช่วยเพิ่มความหอมนะคะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ ผัดจนเข้ากันดีแล้วพักใส่ชามเอาไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไข่เค็มมาห่อนะคะ ไข่แดงเค็มของเรามี ยี่สิบห้า ลูกนะคะ ดังนั้นเอาไส้ถั่วมาชั่งน้ำหนักทั้งหมดแล้วหารด้วย ยี่สิบห้า นะคะ จะได้ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ไข่แดงเค็มของเราโดนแช่แข็งมาก่อนจะใช้แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟ หนึ่งนาทีจะทำให้แกะออกจากกันง่ายขึ้นนะ แล้วก็เตรียมห่อเลยจ้า วางถ้วยลงบนตราชั่งกดแทเพื่อลบน้ำหนักของถ้วยนะคะ จากนั้นเราจะชั่งเอาแต่น้ำหนักของถั่วจ้า ให้ได้ ยี่สิบห้า กรัมแบบนี้เนาะ แล้วก็นำไข่เค็มมาห่อได้เลยจ้า ยี่สิบเจ็ด กรัมก็ได้นะคะ แล้วก็เก็บเศษที่มันร่วงๆอยู่ในถ้วยขึ้นมาปั้นให้เป็นก้อนเดียวกันด้วยนะคะ แล้วก็จะห่อเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนเสร็จทั้งหมดเลยค่ะ ใช้มือประคอง ใช้นิ้วกดให้เป็นก้อนกลมๆดีแบบนี้นะคะ ทำตามคลิปได้เลยค่ะ นี่ เราก็จะห่อให้มิด ห่อไม่ให้เห็นไข่แดงเค็มนะคะ แล้วก็ปั้นไปห่อไปจนถึงชิ้นสุดท้ายเลยค่ะ ใครมีลูกๆหลานๆชวนมาปั้นชวนมาห่อช่วยกันได้นะคะ จะได้เสร็จเร็วๆค่ะ หรือถ้าใครมีแฟนก็ชวนแฟนมาทำช่วยได้นะคะ แล้วก็ทำจนเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ห่อด้วยถุงพลาสติกไว้นะคะ กันไส้ขนมแห้งค่ะ ต่อไปเราจะทำในส่วนของแป้งนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า น้ำตาลทราย เกลือ แป้งข้าวเหนียวดำ แป้งข้าวเหนียวขาวค่ะ ก่อนอื่นเลยเรานำน้ำเปล่า น้ำตาลทราย เกลือผสมรวมกันจนละลายดีค่ะ คนให้เข้ากันจนน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือละลายดีเลยนะคะ พักไว้จากนั้นเราก็มาเตรียมแป้งข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว ลงใส่ชามผสมค่ะ จากนั้นผสมแป้งให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันดีเลยค่ะ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาน้ำที่ผสมไว้เทลงแป้งค่ะ ใช้ช้อนคนไปก่อนนะคะ ใช้ช้อนคนไปเรื่อยๆ คนจนน้ำแห้งเลยค่ะ เมื่อน้ำแห้งเสร็จปุ๊บ เราก็จะเปลี่ยนมาใช้มือนวดกันค่ะ เราก็จะใช้มือนวดไปเรื่อยๆ นวดจนผงแป้งหมดและเข้ากันดี จนได้แป้งเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็ห่อแรปพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ต่อไปแล้วก็จะทำการ นำใบตองมาลนไฟค่ะ ลนเพื่อให้ใบตองนิ่มขึ้นนะคะ จะทำให้ใบตองไม่แตก ในเวลาที่เราห่อขนมนะ แล้วก็จะลน ให้เสร็จทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาใบตองที่ลนเมื่อกี้ค่ะ มาเช็ดทำความสะอาด ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำบิดหมาดๆ แล้วก็นำมาเช็ดนะคะ เช็ดให้เสร็จทุกใบเลยค่ะ เช็ดด้านนวลด้านเงาให้สะอาดดีเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำใบตองมาตัดแบ่งให้ได้ขนาดความกว้าง สิบ นิ้ว ความยาว สิบสอง นิ้ว ใช้ใบตองขนาดใหญ่นะคะ จะได้ห่อขนมได้เพราะว่าขนมของเรามันชิ้นใหญ่ค่ะ เพราะว่าเราใส่ไข่แดงเค็มไปทั้งลูกเนาะ ก็เลยทำให้ขนมของเรามันชิ้นใหญ่ ตัดใบตองให้ได้ ยี่สิบห้า แผ่นตามขนมของเราเลยนะคะ หรือจะตัดเผื่อก็ได้ค่ะ กันใบตองแตกเนาะ จากนั้นเราก็จะมาแบ่งแป้งให้ได้ ยี่สิบห้า ก้อนตามไส้ขนมนะคะ โดยเอาน้ำหนักของแป้งทั้งหมดมาหารด้วย ยี่สิบห้า ก็จะได้แป้ง อยู่ที่ก้อนละ สามสิบสองถึงสามสิบสาม กรัมต่อก้อนนะคะ แล้วก็จะชั่งน้ำหนัก แบบนี้แบ่งชั่งน้ำหนักแบบนี้ไปจนเสร็จเลยค่ะ นี่ก้อนนี้ สามสิบสาม กรัมได้นะคะ บวกลบได้นิดหน่อยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ใครมีลูกๆหลานๆชวนมาทำได้นะคะ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยล่ะค่ะ เด็กๆชอบนะคะ มันคล้ายๆดินน้ำมัน ต่อมาเราก็จะเอาแป้งมาห่อไส้ค่ะ เตรียมถาดมาหนึ่งใบ เทน้ำมันพืชลงไปในถาดนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้พัก แป้งที่เราห่อ แล้วก็นำแป้งมาห่อไส้แบบนี้เลย ห่อให้มิดนะคะ จากนั้นเราก็ใช้มือคลึงๆให้แป้งเนียน เสร็จปุ๊บเราก็จัดทรง ขนมให้ได้สามเหลี่ยม ตามคลิปเลยค่ะ ลองทำตามคลิปนะคะ เวลาเราใส่ลงไปในใบตอง มันจะได้เป็นทรงอยู่ในใบตองได้สวยงามนะคะ สาเหตุที่เราทำแบบนี้ก็คือ อ่า ตัวไข่แดงเค็มของเราอะค่ะ มัน มันค่อนข้างแข็งนิดนึงเนาะ เราก็จัดทรงให้มันตอนนี้แหละค่ะ เวลาเรานำไปห่อใบตอง เราจะได้ไม่เสียเวลามาจัดทรงในใบตองนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ใบตองของเราแตกด้วยเนาะ แล้วก็จัดทรงไปตอนนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็วางลงไปบนถาดที่มีน้ำมันนะคะ เพื่อป้องกันขนมติดกัน ป้องกันขนมติดใบตอง ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เราก็จะห่อไปเรื่อยๆ จนครบทุกก้อนนะคะ ทำตามคลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆ จะบอกว่าแป้งของเรานิ่มมากๆเลยค่ะ นี่ เราก็ทำมาถึงจนชิ้นสุดท้ายแล้ว นำไส้มาวาง ห่อให้มิด ห่อไม่ให้เห็นไส้ขนมนะคะ ค่อยๆห่อใจเย็นๆนะ นี่ จากนั้นเราก็ใช้มือคลึงแป้งให้เนียน พอแป้งเนียนเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาปั้นให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ตามคลิปเลย ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ดันๆนะคะ ให้ได้เหลี่ยมๆแบบนี้เนาะ เสร็จแล้ว จุ่มน้ำมันแล้วก็พักใส่ถาดไว้ ต่อไปแล้วก็จะเอาขนมมาคลุกน้ำมันให้ทั่วทั้งชิ้นเลยค่ะ เพื่อป้องกันขนมติดใบตอง ทำให้ครบทุกชิ้นเลยจ้า ขั้นตอนนี้ก็สนุกเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการนำใบตองมาห่อขนมของเราเลยค่ะ ทำใบตองให้เป็นกรวยแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาขนมของเราใส่ลงไปในใบตอง พับด้านหน้าตามคลิปเลยค่ะ พับด้านหลังใช้นิ้วกลางดันเข้ามาแบบนี้ แล้วก็คว่ำลงจัดทรงให้สวย พับปีกซ้ายเข้า พับปีกขวาเข้าค่ะ หงายขึ้นนะคะ เก็บใบตองส่วนเกิน พับเข้าจากนั้นก็เก็บปลายที่เหลือ เข้าแบบนี้เลยจ้า ลองทำตามใหม่ได้ค่ะ ใบตองเราตรงที่พับกลวยนะคะ ใช้เป็นส่วนโคนนะคะ ส่วนที่แข็งเราจะพับกลวยเนาะ ส่วนปลายเราจะเก็บม้วนเข้าค่ะ ช่วงสุดท้าย เราจะเก็บม้วนเข้าค่ะ นี่ แล้วก็ทำใบตองให้เป็นกรวย พับด้านหน้าเข้า พับด้านหลังเข้ามา คว่ำลง เก็บปีกซ้าย เก็บปีกขวา หงายขึ้นค่ะ เก็บส่วนเกินใบตอง แล้วก็พับเก็บปลาย แบบนี้เลยจ้า ก็จะได้ขนมเทียนของเราที่สวยงามแบบนี้นะคะ จับให้แน่นนะ นี่สาเหตุที่เราต้องใช้ใบตองขนาดใหญ่ เพราะว่าขนมของเราชิ้นใหญ่นะคะ ถ้าความยาวของใบตองยาว สิบสอง นิ้วถึง สิบสาม สิบสี่ นิ้ว อย่างนี้จะดีมากเลยค่ะ เราจะพับเก็บปลายได้ง่ายขึ้นนะ ลองทำตามใหม่นะคะ พับใบตองให้เป็นกรวย ใส่ขนม พับด้านหน้าเข้า พับด้านหลังเข้ามา เก็บปีกซ้าย เก็บปีกขวา หงายขึ้นค่ะ เก็บใบตองส่วนเกิน แล้วก็เก็บปลาย เห็นไหมคะ สังเกตไหมว่า ปลายใบตองนี้จะยาวนะคะ มันจะทำให้พับเก็บได้ง่าย นี่เสร็จแล้วค่ะ ทำชิ้นต่อไปได้เลยจ้า ทำใบตองให้เป็นกรวยตามคลิปเลยค่ะ กรวยใบตองก็จะพับประมาณเกือบครึ่งของใบตองอะค่ะ ก็จะได้ทรงกรวยที่สวยเนาะ สังเกตไหมคะว่าตรงที่เป็นพับจีบอะค่ะ พยายามให้อยู่ตรงกลางนะคะ ตรง ตรงกลางของขอบเนี่ยค่ะ ซ้ายมือ มันจะได้มุมที่สวย จะได้ทรงที่สวยนะ นี่ พับเก็บใบตองส่วนเกิน แล้วก็พับเก็บปลายสุดท้ายค่ะ เก็บปลายให้สวยงาม ใช้นิ้วดันๆนิดนึงค่ะ จะได้พับเก็บได้ง่ายขึ้นเนาะ เสร็จแล้วจ้า สวยงามไหมคะเพื่อนๆ ภูมิใจกับขนมตัวเองมากเลย ช่างสวยอะไรขนาดนี้ เราก็จะทำให้จนเสร็จเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ลองทำตามนะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลย นี่เก็บไป ขนมของเราก็ห่อเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมนึ่งเลยค่ะ ถ่ายรูปนิดนึง นำขนมของเราจัดวางลงบนซึ้งนึ่งเลยค่ะ จัดให้สวยๆนะคะ จัดวางเรียงแบบนี้เลย อย่างที่บอกค่ะ มีลูกมีหลานนำมาช่วยได้นะ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปนึ่งเลยจ้า น้ำใช้น้ำสามส่วนสี่ของหม้อนะคะ วางซึ้งขนมเทียนของเราลงไป ปิดฝาค่ะ เราจะใช้เวลานึ่งหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ เปิดเช็คดูความอร่อยหน่อย สุกแล้วค่ะทุกคน หอมอร่อยน่ารับประทานมากเลยค่ะ สุกแล้วจัดใส่จาน เพื่อเตรียมถ่ายรูปนั่นนั่นเองค่ะ ถึงเวลาที่รอคอย เราจะมาแกะดูขนมของเรากันค่ะว่าจะสวยงามน่ารับประทานขนาดไหน หลังจากที่เราทำมาค่อนครึ่งวันแล้วค่ะ กว่าจะได้ขนมอร่อยอร่อยโอ้โห ปวดเมื่อยกันไปตามๆกันเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ขนมของเราไม่ติดใบตอง เพราะว่าตอนที่เราปั้นแป้งอะค่ะ เราเอาขนมของเรามาคลุกกับน้ำมันพืชเนาะ ก็ ก็เลยไม่ติดใบตองอะค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผ่าดูข้างในกันว่าจะน่ากินขนาดไหนค่ะ ใช้มีดคมๆนะคะ โอ้โห ขนมของเราร้อนมาก นี่ไข่แดงแน่นๆ ไส้แน่นๆ แบบนี้เลยจ้า น่ากินไหมคะทุกคน รสชาติก็จะมีความหวานแป้งนิดๆ เค็มไส้หน่อยๆ ไข่แดงเค็มมันๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย